สวัสดีครับ วันนี้เจอกันอีกแล้วครับ วันนี้มาติดตั้งจานดาวเทียม psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ ครับ psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ รุ่น เอส สอง Digital เอช ดี นะครับ ทั้งหมด ห้า จุดนะครับ จากคุณลูกค้าเอากล่องเดียวนะครับ ที่เหลือคุณลูกค้ามีกล่องเก่าอยู่แล้วนะครับ ครับโอ้บ้านหลังหลังอยู่ด้านหลังต้นไม้นะครับ บ้านหลังโน้นที่ตั้งจานหลังบ้านนะครับ กำลังประกอบจานนะครับ ใส่อุปกรณ์ โดยในช่างต้อมนะครับ ช่างต้อมมันกำลังประกอบจานอยู่ ปกติจานเราจะมีขา ตั้งนะครับ แต่พอดี ติดอยู่อีกบ้านคุณลูกค้าครับ ให้คุณลูกค้าทดลองใช้งานไปอยู่นะครับ ก็เลยไม่มีขาตั้ง นะครับ แต่วันนี้เครื่องวัดสัญญาณดาวเทียมนะครับปลอมเป็นของยี่ห้อไอเดียนะครับ สองตัวนี้ตัวเล็ก นี่ตัวใหม่ครับ ตัวใหม่เพิ่งซื้อมาหยกๆอุ่นๆอยู่เลยครับนี่อุ่นๆอยู่เลยจับอุ่นๆอยู่ครับ ยังไม่ได้ใช้งานยังไม่เคยวัดเลยนะครับ เนี่ย จะมาใช้งานก็วันนี้วันนะครับ ผมช่างต้อมจะเป็นคนใช้คนแรกเลยนะครับ ครับผม วันนี้ก็อยู่ถนนลาดพร้าว ซอยยี่สิบหกหรือว่าแยกยี่สิบหกนะครับ อ่าลาดพร้าวหนึ่งร้อยยี่สิบหกครับ ยังไงก็รบกวนแค่นี้ก่อนนะครับ อ่าไหนๆก็เยี่ยมชมนะครับ มาเยี่ยมชมรถช่างหน่อยครับ อุปกรณ์นะครับ แอล อี ดี นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ในรถช่างนะครับเปิดไฟก่อนมันมืดนิดหนึ่ง เปิดไฟ ชมด้านบนสุดตรงนี้นะครับ ด้านบนสุด ชมนิดหนึ่ง จะเป็นที่วางเป็นชั้นวางครับ ชั้นวาง ชั้นวางจานนะครับ สูงสุดก็บรรจุได้ห้าใบนะครับ จาน พี เอส ไอ แพ็คหนึ่งก็ห้าห้าใบพอดีได้พอดีเลยนะครับ ด้านล่างก็วางอุปกรณ์ต่างๆนะครับ แต่รกนิดหนึ่งครับ ไม่ใช่ไม่ใช่รกนิดหนึ่ง รกมากเลยครับ เพราะว่าของต้องเอาขึ้นเอาลงไม่ได้จัดนะครับ เพิ่งรื้อลงเมื่อสักครู่นี้ครับ ก็อุปกรณ์ก็พร้อมทุกอย่าง มีสายบิเสาอากาศดิจิตอลนะครับ ก็พร้อมนะครับ สายแลนก็พร้อมในการติดตั้งนะครับ ครับ สายนำสัญญาณพร้อมติดตั้ง เวลาเราดึงนะครับเนี่ย สายที่เราทำไว้ในรถเรียบร้อย เวลาเราดึงตรงนี้นะครับ ดึงปลายนะนี่ครับ เนี่ยเราดึง เราดึง เราดึงตรงนี้นะครับเนี่ยดึงออกมาเรื่อยๆ ด้านในก็จะหมุนตามนะครับ หมุนตาม นะครับ ทดลองให้ดูเฉยๆ อันนี้หมดเราจะไม่ได้ใส่นะครับ แล้วก็ดึงคืนได้ครับผม ครับ receiver ยี่ห้อต่างๆนะครับ สกีเอ็มแซดเจมี่ไทยแซดจานดาวเทียมเพื่อคนไทยนะครับ แล้วก็มี อ่า ขาแขวนทีวีก็มีพร้อมนะครับ ในรถมีเรียบร้อยนะครับ แอล เอ็น บี ยี่ห้อต่างๆ psi ไอ ดี แซด ไทยแซด Info แซด นะครับ มีครบทุกรุ่นทุกยี่ห้อนะครับ อุปกรณ์ต่างๆ วางอยู่บนรถนะครับสำหรับติดตั้ง ชั้นนี้จะวางพวกพุกตะกั่วต่างๆนะครับ อุปกรณ์น็อตต่างๆไว้นะครับ ชั้นล่างสุดจะเป็นขาเสริมสำหรับติดตั้งจานทีวีนะครับ เป็นเหล็กต่างๆนะครับ อ่าครับผมชั้นล่างฝั่งนี้นะครับ ก็จะเป็นที่สำหรับวางพวกสว่านนะครับ ก็ อ่าขาสำหรับจานดาวเทียมเป็นขาใหม่นะยังไม่ผ่านการใช้งานจะวางไว้ชั้นนี้นะครับ ผมครับ ตู้เชื่อมอ่าตู้เชื่อมไว้ในสุดนู้นจะมีตู้เชื่อมด้วยตู้ตู้ตู้เชื่อมวางไว้ในในในสุดแล้วนะครับ เก็บไว้แล้ว จะลกนิดหนึ่งนะครับ พอดีของเพิ่งรื้อลง นะครับผมเพื่อทำงานนะครับ อ่ะรบกวนแค่นี้ก่อนนะครับ ขออนุญาตไปทำงานก่อนครับผม ขอบคุณครับ สวัสดีครับ